สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะครับ ผมก็จะได้มา แชร์ประสบการณ์ เกี่ยวกับสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ หลวงวิจารณ์เจรไนยยุคปลายนะครับ หลังอักษรจีนนะครับ พูดเป็นภาษาชาวบ้านเรานะครับ ไม่ต้องใช้ราชาศัพท์ เราจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ เพื่อนๆดู องค์นี้นะครับ ดูแล้ว ซึ้งนวลตาดีนะครับ แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับคราบแป้งขึ้นเต็มองค์พระเลยนะครับ มีหูสองข้าง แล้วก็ องค์พระนะครับ เราจะมองเห็น เส้นวาสนาหรือว่าที่เรานิยมเรียกกันนะครับ เอาง่ายๆเส้นวาสนา ใต้ฐาน สองเส้นเลยนะครับ แล้วก็เส้นโค้ง ขอบระฆังนะครับ หรือว่าเส้นซุ้มก็ สวยงามนะครับ แล้วก็มี ดูใกล้ๆนะครับ เพื่อนๆขออนุญาตจับนะครับ เราจะเห็นว่า ดูนะครับ ดูคราบแป้งนะครับ มี ผิวเหมือนผิวพระจันทร์โลกพระจันทร์ผิวดวงจันทร์ประมาณนั้นนะครับ ตามครูบาอาจารย์พาเรียกนะครับ มีเส้นขอบบังคับหรือว่าเส้นบังคับพิมพ์ นะครับ ถูกต้องนะครับ แล้วก็มี <coughs> เม็ดพระธาตุผุดขึ้นมาจากตัวองค์พระด้วยนะครับ แต่เนื่องจากว่าผมใช้กล้อง โทรศัพท์นะครับ ไม่ใช่เป็นมืออาชีพไม่ใช่ทำเพื่อ การค้าการขายการตลาดนะครับทำเพื่อเป็นการแชร์ความรู้แชร์ ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆ ผู้ที่ศรัทธาใน สมเด็จท่านนะครับ ดูองค์นี้นะครับเพื่อนๆ ดูนะครับผิวกันบริแห้ง ฉ่ำหนึบนุ่ม นะครับ ดู คราบแป้งนะครับ ดูเส้นบังคับพิมพ์นะครับเพื่อนๆ นี่เส้นบังคับพิมพ์นะครับ แล้วก็ ดูการตัดขอบนะครับเพื่อนๆ การตัดขอบนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับไม่เยอะไม่มากไม่น้อย ไม่เหมือนการ เรา ดูเป็นธรรมชาตินะครับเราไม่ได้ไป ตกแต่งพระ นะครับเหมือนให้เหมือนของเก่านะครับ อย่างนี้นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆนี่การ ตัดขอบ พระวัดระฆังนะครับ องค์นี้ผมเป็นองค์ประจำกายนะครับ ผมเคยลองเอา สำลีมาปัดฝุ่นออกนะครับ เขาก็ขึ้นมาอีกนะครับ ก็ขึ้นออกมาขาวอย่างนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะขึ้นมาจากข้างในนะครับมีรอยมีตุ่ม มีหลุม เขาขึ้นมาโดยธรรมชาติของเขาเองนะครับถ้าเป็นปูนเปลือกหอยนะครับ เพื่อนๆดูด้านนี้นะครับ มีรอยหนอนด้นด้วยนะครับ ผิว ดูหูทั้งสองข้างนะครับ เกศก็เรียว เกศทะลุซุ้มนะครับเรียวงามนะครับ พระพักก็ผลประตูมนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ อย่างนี้สวยงามนะครับนี่ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังอักษรจีนดูนะครับ ดูขอบ ยุบแยกย่น เป็นธรรมชาตินะครับนี่ไม่ได้ปรุงแต่งนะครับ อันนี้ของผมเองนะครับนี่ไม่ใช่เป็นของใคร ของผมเอง ส่วนตัวอักษรจีนนี้ตามตำราก็บอกว่า ขั้วต้าซือ ขั้วต้าซือก็แปลว่า อาจารย์โตนะครับต้าก็คือ อาจารย์ ซือก็คือ เป็นชื่อของพระนะครับ ชื่ออาจารย์นะครับโตก็คือสมเด็จโตท่าน ขั้วต้าซือก็คือสมเด็จโตนะครับ ถ้าเป็นเล่าซือเล่าซือก็เป็นภาษาจีนก็คืออาจารย์นะครับเล่าซืออาจารย์ ขั้วก็คือพระหรือหลวงตาโตชื่อของท่านขั้วต้าซือก็คือ อาจารย์โตนั่นเองนะครับ คนจีนเขานิยมเรียกอย่างนั้นนะครับขั้วต้าซือ ก็แปลว่า อาจารย์โตนะครับ ดูด้านข้างนะครับ มีรอยแยก รอยแตกนะครับ มีคราบสนิม คราบตังอิ้ว คราบ น้ำมันติดดำสนิทนะครับ อย่างนี้ถ้าหากใครเข้าไปดูในหนังสือพระหรือใน Google แล้วก็จะ คุ้นๆตากับองค์นี้นะครับเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับด้านหลังขัวตาซือ อาจารย์โตนะครับ ดูด้านหลังแล้วมาดูด้านข้างนะครับ การตัดก็ ไม่เป็นการตกแต่งนะครับเป็นการตัดจากหลังไปหน้าแบบธรรมชาตินะครับ ติดมากติดน้อยมีรอยเม็ดมวลสารขูดติดไปเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็มาด้านหน้านะครับ อันนี้ด้าน ใต้ฐานพระนะครับด้านหลังใต้ฐาน เราดูแล้วก็ เห็นเม็ดมวลสารด้วยนะครับนี่ เรียกว่าเม็ดพระธาตุ ครับ จับแล้วนุ่ม หนึก ส่องไม่อยากวางเลยนะครับ เขาเรียกว่า อยู่ในบล็อกพิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจรไนยยุคปลายนะครับเพื่อนๆ ครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับ ดูแล้ว ไม่อยาก วาง ส่องได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมก็ขอ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว จะมีองค์ใหม่ๆมาให้ดูกันต่อไปคอยติดตามนะครับเพื่อนๆ